คอร์สเรียนนวดหน้าพลิกชีวิต เราสอนอะไรกันบ้างนะคะ เราลงมือปฏิบัติกันจริง เรียนกันแบบอัดแน่นเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ครูนีกำลังสอนท่าอะไรคะ
ตอนนี้เทคนิคการเก็บเปลือกหนังตาตกนะคะ
อ่าคนที่มีหนังตาตก
หนังตาตกนะคะ
คิ้วตก
ดึงคิ้วตกนะคะ คิ้วยกเลยเห็นไหมคะ
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้มากมายค่ะ ทุกอย่างเลยที่ตั้งใจไว้คือเอาไปดูแลตัวเองอะค่ะและคนรอบข้างได้เลยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะ
อายุเป็นอุปสรรคไหมคะพี่
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อื
<laughs> คุ้มค่ามากๆค่ะ
ม
มาเถอะค่ะมาเรียนกัน
อ่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำจัดริ้วรอยร่องลึกค่ะ
ทำยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ
ท่านี้นะคะจะเป็นการที่นวดคลายกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะบี้
บี้เป็นการอัดคอลลาเจนค่ะ
โอ้เป็นการอัดคอลลาเจนนะคะ อันนี้ลูกศิษย์อธิบายเองนะคะ ไม่ใช่คุณครูนะคะ
ตอนนี้หกสิบเอ็ดปีค่ะ
หกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ อายุเป็นอุปสรรคของการเรียนรู้ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวเองหกสิบเอ็ดปีนะคะ คิดว่าอายุยี่สิบกว่าๆนะคะ
โอ้ สุดยอดเลย ถ้าเพื่อนๆกำลังคิดว่าจะมาเรียนกับครูธัญดีไหม จะมาเรียนและทำได้จริงหรือเปล่า
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆมาเรียนที่นี่เลย เพราะว่ามั่นใจว่าที่นี่สอนดีที่สุดเลยค่ะ
เห็นไหมคะที่นี่เราจะสอนกันแบบประกบตัวกันเลยเพราะฉะนั้นปุ๊บนะคะ ใครก็ตามที่มาเรียนแล้วครูคะน้ำหนักมือจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้จริงไหมนะคะ ครูทุกคนนะคะ เราสอนกันแบบประกบตัวจับมือกันทำนะคะ แล้วก็ลงน้ำหนักมือให้กับลูกศิษย์ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นปุ๊บใครที่มาเรียนแล้วกังวลใจจะทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวเลย ตอนนี้กำลังเก็บกรอบหน้าอยู่ เก็บกรอบหน้าแล้วก็ยกร่องมุมปาก สาวๆนี่เป็นสิ่งที่กังวลมากเลย เพราะอายุที่เยอะมากขึ้นร่องน้ำหมากกับร่องมุมปากตก
ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ใส่ใจสอนอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างได้อะไรบ้างในการเรียนสามวันที่นี่
รู้สึกประทับใจในวิธีการสอนวิธีการสอนอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็จะเข้ามาจัดการเลยว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม
รู้สึกสบายใจค่ะ ไม่เครียดไม่อะไรเลยอะค่ะ จะบอกว่ามาเรียนได้เลยนะคะ ที่เนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
คราวนี้เราจะเป็นท่าเก็บปีกจมูก คนที่มีปัญหาเรื่องปีกจมูกบานท่านี้จะทำให้ปีกจมูกเรียวเล็กได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรักเกี่ยวกับเรื่องความงาม และคุณอยากทำให้คนสวยขึ้นนะคะ อาชีพนี้น่าสนใจและน่าสัมผัสแบบมากๆเลย เพราะครูเชื่ออย่างหนึ่งเลยค่ะ ความสวยทำให้คนมีความสุข และถ้าคุณเริ่มต้นจากการที่มีความสุขจากการที่ทำให้คนสวยนะคะ รับรองเงินจะเข้ากระเป๋าคุณได้แบบง่ายๆ